วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ร่วมกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ จังหวัดสกลนคร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริต ชาญชิตปรีชา รักษาราชการแทนอธิการบดี พร้อมผู้บริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครร่วมพิธีถวายพานพุ่มดอกไม้ และพิธีถวายบังคม ณ หอประชุมจามจุรีหนึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร นางจุรีรัตน์เทพอาจ เป็นประธานในพิธี ได้ถวายพานพุ่มดอกไม้ กล่าวน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และนำผู้เข้าร่วมพิธีถวายบังคมหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ จากนั้นเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายนิรุตวิชาชาติ หัวหน้างานส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมนักศึกษา พร้อมจิตอาสาจากกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ณ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์สะพังทอง จังหวัดสกลนครโดยประธานในพิธีผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครได้เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพถวายราชสักการะ กล่าวน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และกล่าวคำปฏิญาณจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจสามครั้ง และเริ่มกิจกรรมจิตอาสาตามจุดต่างๆ วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร จัดกิจกรรมดนตรี อวเทิดพระเกียรติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ลานหน้าหอประชุมมหาวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร นางจุรีรัตน์เทพอาจ เป็นประธานกล่าวเปิดงาน และผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริต ชาญชิตปรีชา รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงาน พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วัชรพงษ์อินทรวงศ์ รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร และผู้ช่วยศาสตราจารย์นำพลพิพัฒน์ไพบูลย์ ผู้ช่วยอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร จากนั้นเป็นการแสดงดนตรีจากมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งได้นำบทเพลงพระราชนิพนธ์และบทเพลงเทิดพระเกียรติมาร่วมขับร้องจำนวน สิบ เพลง และในช่วงท้ายของกิจกรรม เป็นพิธีเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหาร อาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาทั้งสามมหาวิทยาลัยเข้าร่วมงานดังกล่าว สถาบันวิจัยและพัฒนาบูรณาการร่วมกับคณะเทคโนโลยีการเกษตร คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม และคณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร นำผลงานวิจัยมหัศจรรย์ฟองอากาศขนาดเล็กจิ๋ว เกษตรกรรมบนวิถีปกติใหม่ ซึ่งพัฒนาโดยนักวิจัยจากคณะเทคโนโลยีการเกษตร ร่วมจัดนิทรรศการในงานมหกรรมวิจัยแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มงานวิจัยและนวัตกรรม เพื่อขับเคลื่อน บี ซี จี โมเดล ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ เซ็นทราแกรนด์ ชั้น ยี่สิบสอง เซ็นทรัลเวิลด์ กรุงเทพมหานคร โดยได้รับรางวัลชมเชยพร้อมเกียรติบัตรและโล่แสดงความขอบคุณจากกระทรวงอว ซึ่งนิทรรศการดังกล่าวได้รับความสนใจจากนักเรียนนักศึกษานักวิจัยสื่อมวลชนและประชาชนทั่วไป ทั้งในรูปแบบการชมนิทรรศการภายในงานออนไซต์และรูปแบบการชมนิทรรศการแบบออนไลน์เป็นจำนวนมากนอกจากนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริต ชาญชิตปรีชา รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร และศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทศวรรษศรีตะวัน รองอธิการบดีฝ่ายวิจัย และนวัตกรรม พร้อมด้วยตัวแทนนักวิจัยเข้าร่วมแลกเปลี่ยนแนวคิด นโยบายด้านการวิจัย และนวัตกรรม ตลอดจนแรงบันดาลใจในการวิจัย และการนำไปใช้ประโยชน์และต่อยอด บนเวที Research Expo Navigator ภายในงาน Thailand Research Expo สองพันยี่สิบเอ็ด อีกด้วย